ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ไฟล์ จี ที เอ FiveM แบบ อีโม ร้อยนะครับ เดี๋ยวใครที่อยากได้เดี๋ยวเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ให้ก่อนนะครับ ขอดูก่อน ก็ไฟล์ Action ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้เรากดคลิกขวาไปที่ไฟล์ Action ครับ คลิกขวาไปแล้วกด Copy ครับผม แล้วก็กากบาททิ้งไปเลย แล้วก็ให้ไปที่ Open File Location FiveM ครับผม ก็คือ Open File Location นะเนาะ ไปที่ FiveM ทุกคนทำเป็นอยู่ละ แล้วก็ให้มาที่ Application Data ครับ แล้วก็ให้ไปที่ Citizen แล้วก็ให้ไปที่ Common ครับ แล้วก็ให้ไปที่คำว่า Data ครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วกด Paste เลยครับผม แค่นี้นะครับ ไฟล์ Action ก็ลงเสร็จละ ลอง refresh ดู แล้วเราก็ลองเข้า จี ที เอ FiveM ได้เลยครับ แบบว่า Emo ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ต้องบูตไม่ต้องอะไรเลย เอาไว้สำหรับแบบว่าเล่นแบบว่าขำๆ หรือทุกคนจะเอาไปเกณฑ์ก็เรื่องของคุณนะครับ แต่ผมก็ไม่เอาไปใช้อยู่แล้วครับ วันนี้ผมแค่เอามาให้ดูเฉยๆ ส่วนใครอยากได้ก็ใต้ description เลยครับ เดี๋ยวแต่ผมยังไม่ลงนะ แต่ว่าผมขออัดคลิปไว้ให้ดูก่อน ใครอยากได้ก็เม้นบอกไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าผมจะแจกยังไงนะ ขอทดสอบเป็นเซิร์ฟ Unreal Boxing แล้วกันครับ มาแล้วผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปก็ไม่น่ายาวนะผมว่า เพราะว่าก็แค่มาสอนลง mod ไฟล์ Action เฉยๆ แบบว่า อีโม ร้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีใครเอามาให้ดูนะ ถึงมีก็ทำไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวดูของผมนะครับ ผมเบิกอาวุธก่อน ผมก็จะเป็นปากฉลามนะ กดได้เลยไหมนี่ปึ๊บ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูดู อันนี้คือลงไฟล์ Action แล้วนะ ลงให้ดูเมื่อกี้เลย อ๋อ ไม่เห็น เอ็น พี ซี อ๋อ เห็นแล้ว นี่นะครับ ดูนะครับ ดูดูดู นี่นะ เนี่ย ผมไม่ต้องกดบูตอะไรเลย ก็คือคลิกซ้ายปกติ แล้วผมวาร์ปไปที่อื่นก่อน บอทมันน้อย
Preview.
นี่นะครับดูนะครับ เวลาเราวิ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้อง boost ใครเลยครับเนี่ยครับ มันก็จะอีโมให้เลย ดูครับผมอันนี้ผมแบบว่ายืนตัวนิ่งเลยนะ ผมกดแค่คลิกคลิกซ้ายอย่างเดียว เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับอีโมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็คือเอาไปเล่นเกียร์ได้เลย ไม่ต้องแบบว่า boost ไม่ต้อง boost เลยเลยจะ boost ก็ได้ครับนะครับ มันก็จะ boost ให้เนี่ยครับ เวลาแบบว่าอันนี้คือผมไม่ได้กดเลยนะ คือมันวิ่งไปดูดเลยเห็นปะดูดูเนี่ยครับไฟล์ Action ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยังไม่ลงไว้ให้ แต่ว่าคอมเมนต์ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยลงอีกทีนึงว่าผมจะลงยังไง อ้าวทำไมนี้มันไม่แทงวะ อันนี้บอทน่าจะบักครับ นี่ครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณครับ